อ่ะครับ ชมกันอีกคลิปครับ โอ้ เดี๋ยวอาหลามมาแล้ว โอ้โดนแกล้งครับจะโดดน้ำแล้วครับ นี่ครับ โอ้ โดนแกล้งสิสิโดดน้ำแล้วบ่
ฮะ
สิโดดน้ำรับบ่ได้บ่ โอ้รับบ่ได้ครับสิโดดน้ำตายแล้วครับ
โอ้ย
แซมทำไมจะลงไปเนี่ยน้ำซะบอก
ฮะ
เกินไปเลยเนี่ย
งานลงมาลงมา
ฮะ กูแม่ไปเฮ้ยแซมแซม
โอ้โห
แซมแซมหุ่นมองท่อน้ำเนี่ย
ไปแม่มองนั่นน้ำมันเห็นซ้ำ
มองน้ำออกกำลังน้ำตกแกงดีเลย
นี่ละนี่ละ
ฮะโอ้อาบแดดป่ะอาบแดดอะไรนี่ครับอาบแดดนะพี่น้อง
โอ้ ปานปลาคอหน่อยเคยตื้นครับนี่
โตไป โอ้ยกระโดดโต๊ะน้ำมองแม่
เสี่ยมิ้มนี่หายไปเลยครับ ไม่รู้ไปไหนแล้วครับ
มิมรอเล็กไปใส่แล้วมิมรอเล็กอย่าโดนแกล้งขึ้นมาไปอาลาได้ป่ะ
แล้ว
ว่าเป็นอย่างครับ มอไซค์ยังอยู่ครับดิโอ้
เดี๋ยวเราต้องแกล้งแกคืนนะ
เออ
มอไซค์ยังอยู่ มอไซค์ยังอยู่
แล้วแซมแล้วขี่มาตัวจิแกงเราขึ้นเลยเราไปเลยเราหูโตเราแลนเลย เราแลนเลยตรงนี้ ไปไปกับคันไหนไปกับพวกรอบอ่ะ
โอ้
นักแล้ว
เล่นถึงโผล่ไปซื้อ
ว่า
ไม่ได้ไปใส่แล่นไปหันซื้อ
อ่ะ ถือกล้องให้เนี่ย เดี๋ยวจะไปล้างโตกัน แก้มเพื่อนไปเลยปะ
เอาละครับ
เดินแขน
เอาขึ้นมาดิ เอาขึ้นมา
ต้องเอาขึ้น
ไปไป
แค้นนี้ต้องชำระ
ลากนานมาก ใครคือโต๊ะที่ต้องมือเลย แก้ม โอ้ย
โอ้
เพื่อนไปเลยปะ
นะเพื่อนเหมือนเลยนะ
พี่แซม
เพื่อนคัก เพื่อนบักแห้ง
พี่แซมทำไมมันอืดหนืดแซม
วะ ฮะ
ทำไมมันอืดหนืดพี่
คือลือลาลาดเนาะ
แซมมีตัวใหญ่อยู่เลยเนี่ย
ยัง
ตอนตอนที่ไส้มันไหลมา
ไปแล้วครับเรื่องอาราม
ก็ไม่ให้ไหลแล้ว
ฮะ
โอ้โอ้โอ้
นะครับ ไปแล้วพี่น้อง
โอ้ นี่ครับ
สภาพมือนี้ มือนี้น้องมิ่งมาบ่มือนี้
ฮะ
มือนี้น้องมิ่งมายัง
ฮะ
มือนี้น้องมิ่งมายัง
ยังเลย
ยังไม่เจอกันเลยนี่
เจอแล้วแต่ยังมายังมามา
ตอนเช้ามาแล้วกลับแล้วบอก
กลับแล้วครับ
ทุกคนยกของบอกมาเลยทุกคนแก้เขา
มือแล้ว มือหลังมือหลัง มือหลัง
แย่ง
คนยางมาปัด มาชอบบอกได้ตามมา
เมื่อแห้งกับตุ้มแล้วครับนี่
ยางรถไปโต๊ะนะ
ครับหน้าตาหมดแรงแล้ว โอ้ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กิน
เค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 
เอามันที่เรากระเป๋าไว้ ใช่ค่ะ
ฮะ
เดียวไปปะเซม เอามาไว้ยกนี่เลย ซอยอยู่บ่ เอามาเดี๋ยวซอยมา
สงสารเนี่ยเด็กเด็กหน่อยตาดำๆน่ะ
หนีไปเลยบัดนี้
เอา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 ยังเฮียไปเลย เอาว่าไงตั้งแต่เเราบอกให้เอาไว้พี่
นี่แม่นี่ไปพี่แม่ เจ้าพ่อย่างไปทางคุณบอก
คนมาเป็นยัง คนที่ยังปั่นน้ำทั้งพี่
เจ้าจะสูบทางไหนไปใส่ทางนี้
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งสูบนะแต่พี่แซมจะสูบแล้ว
ก็
คอยกันยังง่วงอยู่พี่จะให้คอยสูบจังไหน
คนหนึ่งบอกเอาสูบมาบ้างคนหนึ่งสีสูบแล้วครับนี่
สูบมัดปีก็บ่อยบกดอก
บอกกันเขาสูบที่นี่ต้องไปตรงนี้
เนี่ยถ้าสูบนี่มันก็ไหลกลับมาเหมือนเดิมครับ
โอ้ยเงียวสบายใจเนาะ มวนกุ๊บ
เอาไปไหน
เอา
เอาไปเนี่ยเนาะ ยังไม่สูบนะครับช่างเขียวบอกว่าเดี๋ยวสูบมาใกล้ๆนะครับค่อยจะ เอาแมคโครนะครับกั้น กั้นทำเป็น
เอาแล้วครับว่าจะมาแกล้งเสี่ยมิ้มคืนเสี่ยมิ้มกลับบ้านแล้วครับ รถไม่อยู่แล้ว ไหวบ่ไหวบ่
ไงวะ
นอนละ
ไอ้หลานเราไปใส่
ฮะ
ไปแล้วครับนู่นไม่อยู่แล้วครับดีมแดงครับ
เราไปเราไปรถรถรถ
พี่ไปแล้ว
แค่นี้ต้องตามชำระถึงบ้านครับดิ
เหนื่อยวะ
หมดแรงเลยครับ
ขอถามความรู้สึกคุณ ตอนที่แอน ตอน
ดำหมดแล้ว
ตอนที่ดินออกมาจากดินทราย
โอ้ดำหมดแล้ววะสัน
เย็นผมว่าจะไม่เด้อ
ฮะ
เย็นผมว่าจะออกมาอย่างนี้
ไปนะ
เย็นพึ่ง
โอ้เดี๋ยวผมกลับแล้ว
ฮะ
อาบน้ำ ห่อนวะ
ไปเอาน้ำบ่ ฮะมาดูสภาพพี่แซมนะครับนี่
นี่ยังไม่ได้อาบบ่น้ำ
ท่านแล้วน้ำ
เปียกงอนยอดเลยครับนี่สิเมื่อบานเดี๋ยวตอนนี้สิเมื่อบานแล้วบ่
ไปตามหาเซมิมครับ
สิมีเมื่อแล้ว
ผู้จัดการหาย ผู้จัดการหายนะพี่น้องจะไปตามหาผู้จัดการ
ฮะ
ฮะ
มือนี้ขึ้นลุยคักถูกไหมนี่
ลุยแล้ว
จัดการเองได้ไหมนี่
ผู้จัดการสั่ง
ของผู้จัดการสั่ง
ผู้จัด
บ่สั่นบ่เฮ็ดดอก้
โอ
ผู้จัดการสั่งลูกเท่าแก่มาสั้น <laughs>
เดี๋ยว
รู้ว่า
สั่งนะพี่น้อง
มาแล้วครับนู่นรถน้องมิกครับ
เดี๋ยวไปกันเด้อ
เมื่อไหร่บ่
เมื่อยละ
เอายกล้อดูจักบาท
เมื่อยละ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
ยกล้อยกล้อ
ออกมาอีกอยู่บ่
เก่าย้ำแรงไปแล้วลงคลิปกัน
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องตั้มดำซิ่งด้วยนะครับ
อ่ะ
ย้ำค่ำพุ่นล่ะครับ
จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวต้องมานอนบ่อนะ
นอนกับเพ
ช่องริวเบาๆด้วยครับบ๊ายบาย
นอนกับ